พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธินั้น ก็เนื่องมาจากว่า เราท้อแท้ใจมาก แล้วก็การทำสมาธิ มันไม่ต่อเนื่องกันที่เราจะต้องดำเนินงานเช่นการเจริญกุศลภาวนาเป็นต้น มีความหมายอย่างนี้ มันท้อแท้ใจไปหมด มันไม่อดกลั้นอดออม มันไม่มีขันติความอดทนแต่ประการใดก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน สมาธิก็ไม่เกิด เนี่ยจิตไม่เป็นสมาธิ มันท้อแท้ใจไปหมด ไม่มีเลยแล้วก็จิตก็หาความสงบไม่ได้ เมื่อจิตหาความสงบไม่ได้ ก็มาจากเรื่องเราว่าเราศรัทธาหรือไม่ศรัทธา เราไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส มันก็หมดทางที่เราจะต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ตนโดยอัตตสมบัติแต่ประการใด ก็ออกมาอย่างนี้ชัดเจน
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง